สวัสดีค่ะดรีมกมลเพชรเพชรวรางกูลมิสแกรนด์สระแก้ว 2024 ค่ะ
เป็นยังไงบ้างความรู้สึกอันดับแรกก่อนเลย
ตื่นเต้นมากค่ะตื่นเต้นจนปากสั่นเลยค่ะ
คิดไหมว่าจะมารอบลึกๆขนาดนี้
คิดค่ะเพราะว่าหนูตั้งใจมากค่ะ
ได้เลยนะฮะอยากให้ขอบคุณแฟนคลับแล้วก็แม่ๆนางงามที่คอย support เราอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะดรีมก็ขอขอบคุณแม่ขอบคุณพ่อขอบคุณครอบครัวและทุกๆคนที่คอยผลักดันไม่ว่าจะเป็นญาติผู้ใหญ่ต่างๆที่คอยสนับสนุนดีมาตลอดนะคะ ขอบคุณมหาสารคาม SBTFC ค่ะขอบคุณร้านเฮดเล็บนะคะที่ช่วยดีมในวันนี้จนดีมได้มาเป็นมิสแกรนด์สระแก้ว 2024 และดีมขอขอบคุณด้อมเล็กๆของดีมแต่เต็มไปด้วยคุณภาพค่ะแล้วก็ขอขอบคุณหนึ่งคนนะคะที่เขาเข้ามาเป็นกำลังใจให้ดีมคนแรกเลยคือน้องนินจาจากจังหวัดสระแก้วทำให้ดีมมุ่งมั่นและตั้งใจบอกน้องค่ะว่า ดีมจะเป็นมิสแกรนด์สระแก้วให้น้องให้ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
แนะนำเกลกับไข่มุก
เอาละเก ลก่อนเลยต่อเลย
สวัสดีค่ะ เกลนิชารีสกิจประเสริฐรองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์สระแก้ว 2024 ค่ะ ก็ รู้สึกว่าเราก็เต็มที่แล้ว แล้วก็ได้รองอันดับหนึ่งมาค่ะ ก็ไปต่อแน่นอน ยังไงก็ต้องได้เข้ากองใหญ่ปีนี้ค่ะ
ไข่มุกต่อเลย
สวัสดีค่ะ ไข่มุกปนรัตน์พนิษฐ์ศิรินันท์ค่ะ รองอันดับ1มิสแกรนด์สระแก้ว 2024 ค่ะ ก็ตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็ดีใจกับดีมด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เพราะว่าเราแบบแล้วก็อยู่ด้วยกันมาหลายเดือนค่ะสนิทสนมกันดี
ตอน
แล้ว
ค่ะ
จับมือคุยอะไรกันบ้างไหม
อ๋อบอกว่าไม่เป็นใครก็ได้ค่ะ
ก็บอกว่าเป็นใครก็ได้ค่ะ ดีมขอขอบคุณพี่เลี้ยงนะคะที่ เขามาหลังจากที่ทีแรกดีมมาโดยไม่มีพี่เลี้ยงนะคะแต่พี่เลี้ยงเล็งเห็นความสามารถและศักยภาพของดีมเขาถึงได้ขอเข้ามาเป็นพี่เลี้ยงและดีมก็เต็มที่ให้กับเขามากๆค่ะและวันนี้ก็มาถึงแล้วค่ะ
แล้วยังไงคือเราดูแล้วเนี่ยเราว่าเรายังมีจุดอ่อนหรือต้องการเพิ่มเติมอะไรอีกไหมเพื่อสู่เข้ามงใหญ่ครับ
ดีมคิดว่าดีมสามารถเติมเต็มทุกอย่างได้มากเพิ่มขึ้นแน่นอนค่ะ
แล้วน้องเกลกับน้องไข่มุกมีอะไรที่จะบอกคุณดีมไหมครับว่าจะเพิ่มเติมหรือว่าจะส่งเสริมอะไรให้น้องเขาไปสู่มงใหญ่นี้
ก็สู้ๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็เชียร์เพื่อนค่ะ เราเป็นทีมสระแก้ว 2024 อยู่แล้ว
ขอบคุณ
แล้วยังไงไข่มุกนี่คือจะไปต่ออะไรที่ไหนอะไรอีกไหม
ยังไม่มีอัปเดตค่ะ ก็แฟนๆเราติดตามค่ะ
ครับก็ต่อจากนี้ไปก็คือขอบคุณในส่วนของกองเชียร์ด้วยวันนี้ทั้งเกลทั้งไข่มุกด้วยมีกองเชียร์มามากมายเลย
ค่ะ
ก็ขอบคุณนะคะ แฟนคลับที่ support ตลอดค่ะ support มุกไม่ว่าจะอยู่ในฐานะอะไรก็ตามค่ะ ก็ลุยต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่า โอเค
ก็ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะคะ
ว่า
แล้วก็ พ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยคือทุกคนส่งกำลังใจมาให้อย่างล้นหลามวันนี้ก็คือเสียงเชียร์ดังมากคือแข่งแบบมีความสุขมากจริงๆค่ะ
แล้วยังไงก็คือทางไข่มุกก็มีได้รางวัล Popular Vote ด้วย
ค่ะ
พูดถึงเรื่องรางวัล Popular Vote เล็กน้อย
ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณด้อมค่ะวิงแซบนะคะ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะโหวตคนละทุกคนละหน่อยค่ะ ก็ขอบคุณจริงๆค่ะวันนี้ได้แบบว่าเข้ามา fast track ค่ะ เพราะว่าเป็นแฟนสนับสนุนเลยค่ะ แล้วก็ที่บ้านด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้องดีมอยากจะขอบคุณใครอีกไหมครับหรือว่าพูดถึงวันนี้ที่คนที่มาเชียร์ในวันนี้ด้วย
ดี ดี อืม ดีมอยากขอบคุณแม่ค่ะ แม่หนูขี่รถทัวร์มาจากจังหวัดขอนแก่นเลยค่ะ แล้วหนูก็ ดีใจมากที่แม่มา แม่หนูอยู่ตรงนั้น
โอเคแล้วยังไงมีเรา
แล้วก็
เตรียมการยังไงในเวทีใหญ่แล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วย นะครับ
เจอกันในเวทีใหญ่ฮะขอบคุณค่ะ
เจอกันนะคะ
ค่ะ